วันนี้มารีวิวบุฟเฟ่ที่เดอะสแควร์โนโวเทลสยามสแควร์นะคะ ซึ่งก็เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสองครึ่งเลยกินแบบสองชั่วโมงจุกๆ นี่คือติ่มซำนะคะ คือน่ากินมาก แล้วเราคือเป็นคนชอบกินแบบซีฟู้ดนะคะ ก็คือติ่มซำเนี่ยจะเน้นเป็นพวกกุ้ง เป็นพวกปลานะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่ก็สำหรับคนที่ชอบทานหมูก็มีนะคะ นี่ก็จะมีหมูมีไก่ มีเป็ดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นติ่มซำแบบผักนะคะ มีซาลาเปา มีติ่มซำฮักเก๋า มีปู โอ้ย น่ากินหลายอย่างมากนะคะ ก็คือแบบไม่ได้กินทั้งหมดนะ เพราะว่ากินไปนิดเดียวก็อิ่มแล้ว เป็นคนอิ่มง่ายมาก แล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่น อาหารไทย มียำ มีกุ้ง มีเป็ดปักกิ่งด้วยนะ แล้วก็มีซุปเสฉวนนะคะ มีซุปฟักทอง แล้วก็มีอาหารที่ทานกับกับข้าวนะคะ หลายอย่างมากเลย คือกินไม่หมดน่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้กินนะ แบบว่าเสียดาย <laughs> คือมันอิ่มไว แล้วก็คือเลิศมากคือขนมน่าทานมาก มีทั้งไอติม มีทั้งขนมเยอะมาก มีบัวลอย มีอะไรอย่างเงี้ยถ่ายมาไม่หมดนะคะ เสียดายที่กินน้อยไปนิดคราวหน้าต้องจัดอีกนะคะ แล้วราคาก็คือถูกมากๆ หัวละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองค่ะทุกคน
Okay. Yeah.